สวัสดีครับจากวังแดงอินดัสเตรียลซัพพลายนะครับวันนี้เราจะมา ลองแกะกล่องอะไหล่นะครับ ตัวนี้เป็นกล่องวงจรไฟฟ้านะครับของเครื่อง UE712A นะครับ ก็สำหรับอะไหล่ตัวนี้เรานำเข้าจากไต้หวันนะครับจากผู้ผลิตโดยตรงนะครับ ซีลมาแน่นหนานิดนึงนะครับส่งมาใกล้ ครับ นี่คือหน้าตากล่องที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับสำหรับเครื่องตัว712นะครับ ด้านในก็จะมีระบบแมกเนติกนะครับอยู่ด้านในแบบนี้ ครับ พร้อม
อยู่ตรงจุดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นระบบสวิตช์ไฟนะครับ แล้วก็จะมีแมกเนติกด้านในนี้นะครับเป็นตัวควบคุมครับสั่งจ่ายทั้งมอเตอร์นะครับแล้วก็ตัวปั๊มน้ำด้วย ครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ มีอาการกรองแตกนะครับหรือว่าแมกเนติกเสียเนี่ย สามารถสั่งอะไหล่ตัวนี้จากเราได้เลยนะครับเรามีนำเข้าจากผู้ผลิตโดยตรงมั่นใจแน่นอนครับไม่ต้องมาดัดแปลงกันนะครับให้เสียระบบขอบคุณครับ